สวัสดีครับ สวัสดี FC ครับ วันนี้อยู่ที่จังหวัดกำแพงเพชรนะครับ พามาดูไร่อ้อยมืออาชีพนะครับ ตอนนี้มาตามดูรถรุ่น B นะครับ รถรุ่น B เข้าร่องอ้อยนะครับ อันนี้ก็อยู่ที่ตำบลสระแก้วนะครับอำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชรนะครับ อันนี้ก็เป็นอ้อยตอนะครับ ร่องคู่น่าจะ 40-50 เซนได้นะครับ ระยะแถวน่าอยู่ประมาณสัก1.20 เมตร อันนี้ก็รอยแถกร่องนะครับเอารถใหญ่ลากริปเปอร์ไปแล้วนะครับ แต่ว่าน่าจะยังไม่ได้ฝังปุ๋ยนะครับ เป็นแถกร่องตัดรากแล้วก็พรวนดินมาในตัวนะครับ แล้วก็สูบน้ำใส่นะครับ เพื่อให้น้ำลงไปในดินเพื่อให้อ้อยได้กินน้ำนะครับ ก็จะสังเกตว่าอ้อยเขียวดีมากนะครับ ตอนนี้ก็เจ้าของแปลงก็เอารุ่น B มาปั่นหญ้าในแถวเนี่ยครับ เป็นพวกผักขมหินนะพวกหญ้าเถาต่างๆนะครับ ปีนี้ชาวไร่อ้อยก็ยากหน่อย เพราะว่าฝนตกช้านะครับ แต่ว่าเขตของทางกำแพงเพชรนั้นก็น้ำใต้ดินเยอะนะครับ บ่อบาดาลเยอะ ชาวไร่ก็เจาะน้ำใช้นะครับ พื้นที่ทั้งหมดที่เห็นอยู่ก็ประมาณสัก500 ไร่นะครับ อันนี้เป็นเจ้าของคนเดียว ก็เลยมีโอกาสมาเยี่ยมชาวไร่ก็เลยมาถ่ายให้ดูนะครับ แทรกเตอร์คันเล็กๆที่เห็นอยู่ข้างในนู้นนะครับ ก็จะเป็นตัว 24 แรงของ KUBOTA นะครับ รถเข้าร่องอ้อยของ KUBOTA ก็มีทั้งหมดอยู่ 4 รุ่นนะครับ ก็เป็น 21 แรงอยู่ 2 รุ่นนะครับ 21 แรงจะมีตัวล้อกว้างกับล้อแคบนะครับ ก็ตัวล้อแคบก็อยู่ที่ 90 เซนนะครับ ตัวล้อกว้างก็อยู่ที่ประมาณ1.5 เมตรนะครับ B24 กับ B27 ก็ตัวรถเท่ากันนะครับ ความกว้างของล้อก็อยู่ประมาณ 105 เซนนะครับ โรตารี่ของ 21 แรงก็ใช้อยู่ 80 เซนของ 24 กับ 27 ใช้อยู่ที่ 85 เซนนะครับ อันนี้เป็นอุปกรณ์มาตรฐานของทางบริษัทนะครับ สามารถดาวน์พร้อมกับผ่อนได้นะครับโรตารี่กับตัวรถนะครับ ส่วนอุปกรณ์อื่นๆนะครับ พวกผานใส่ปุ๋ย เครื่องพ่นยาริปเปอร์ฝังปุ๋ยต่างๆ นั้นต้องไปหาซื้อเอาข้างนอกนะครับ ราคาก็ตามแต่ยี่ห้อเลยนะครับ เริ่มตั้งแต่ 25,000 ไปจนถึง 40,000 กว่านะครับ ตอนนี้ก็มีคนทำขายเยอะแยะนะครับ ประสิทธิภาพของรถเล็กเข้าร่องอ้อยก็ถ้าร่องกว้างรถเข้าได้ก็โรตารี่ปั่นวันหนึ่งก็มี 25-30 ไร่ได้นะครับ อันนี้รถอยู่ไกลหน่อยเดี๋ยวรอรถวนกลับมาก่อนนะครับ นี่ให้ดูอ้อยเนี่ยครับจะมี ต้นเถาวัลย์ต้นหญ้าเกิดขึ้นในแปลงนะครับ นี่ครับลักษณะเถานี่ต้องปั่นกำจัดออกนะครับ